ยัง
ตุกต่อ ใน สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel มื้อนี้น้องตุ๊กพาทุกคนมาเลาะตลาดเด้อทุกคน มื้อนี้ก็เป็นอ่ามื้อเกียมบุญห่อข้าวห่อข้าวสลากหรือว่าห่อข้าวสากนั่นเองเนาะทุกคน มื้อนี้คือบรรยากาศตลาดคึกคื้นแฮงเนาะ เป็นตาสะออนโตอันเดอร์ก็มีเด้อทุกคนนี่นะ ตัวแม่ตัวต่อแบบเครื่องป่าของดงอีหยังก็มีเด้อทุกคน นี่แม่บักหลาย
เอาตัวแม่บอก
ๆรถด่วนรถด่วน โลเท่าเด้อ
โลนึงขีดหนึ่งสามสิบ
คิดหนึ่งสามสิบ คิดหนึ่งสามสิบพันกีบเด้อทุกคน
เมื่อก็ดูกิโลละ ขีดละสหา
ไปสักเลาะก่อน
สหา
มีตองมีมะแคน น้องตุ๊กละมากมักอันบุญเรือเทศกาลบุญห่อข้าวห่อห่อข้าวสลากเนาะทุกคน คือแบบว่าตลาดคือแบบมีเครื่องขายหลากหลายเนาะทุกคน น้องตุ๊กก็แม่นมัก เทศกาลนี้แฮงเนาะทุกคน ไปอยู่ไสมาไปอยู่ไสมาก็คือคิดฮอดบ้าน บรรยากาศบ้านบ้านแบบนี้ ตองหลายหลายเนาะมื้อนี้ บอกอีแม่ซื้อก่อน บอกอีแม่ซื้อไปเฮ็ดข้าวต้มมัดเนาะทุกคน มีถั่วมี
tôi lên tôi sợ nó mà làm thôi cho nên thôi tao có đi cho tư
ตอง ปลาตัวต่อ ตัวต่อตัวต่อ
tao một khi nông thôn thôi lại
โลเท่าเด้อ โลหนึ่งสี่แสนนะทุกคนเกือบหนึ่งพันบาท ยังอีกสองแสนก่อน หนึ่งพันบาทเด้อทุกคน ประมาณแปดร้อย แปดร้อยเก้าร้อย ประมาณแปดร้อยเด้อทุกคน เยอะมาก เลาะเบิ่งกันเด้อ น้องตุ๊กมักเทศกาลนี้แฮงเพราะว่ามันมีหลายอย่างเหิดหน้าเบิ่งหน้าชมแบบหน้า เป็นตาแซ่บช่วงนี้โอ้นี่ตัวนี้ตัวกบเขียวๆ ตัวนี้แซ่บเลยทุกคน แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บหาเห็นได้ยากเลยทุกคนที่จะมีของปลาหลายแบบนี้เลยทุกคน ตาสะออนเนาะไปเอากระเดิมมาเนาะตัวยิงเยอะฮะแก้วกวางแก้วกวางไม่ทางเด้อ
เมืองห้าม
อ๋อมึงห้ามขายโลเท่าเดิมนี่
สี่แสนห้า
โลหนึ่งสี่แสนห้านี่ทุกคน
ในสี่แสนสามอันนี้
สี่แสนห้านี่ก็ตกเป็นเงินบาทอยู่แปดร้อยเนาะประมาณแปดร้อยบาท <laughs> ประมาณแปดร้อยบาทเนาะทุกคน เดี๋ยวเราเลาะไปเบิ่งกันเนาะ
นี่มาป้าขึ้นยาเห็นสองคนยา
เอามือเออทางนี้ไปทางนี้ มันก็มีหลายๆอย่างเลยทุกคน มีอ้อย มี มีตอง <laughs> ตะปา นี่สิ่งที่สำคัญในเทศกาลนี้ ของแซ่บทุกคนต้องได้ลอง ตัวแจหรือว่าตัวแมงคามนั่นเองเนาะทุกคน ไปเราพากันเลาะเบิ่งชมตลาดเนื้อมือเกียมห่อข้าวเนาะ มีมากมายหลากหลายเลยทุกคน คนมาเลาะกันหลายหลาย คนมาเลาะกันหลายหลาย เป็นตาสะออนแบบมากมายกันหลาย แบบเครื่องป่าของดงกันหลาย <laughs> เครื่องป่าของดงกันหลาย ตัวดินอีหยังกันหลายเนาะ ส่วนหลายคนที่มาขายอยู่ ส่วนหลายคนที่มาขายนี่ก็อยู่เขตนอกเลย ช่วงนี้มีมะแคนอ่อนเลยทุกคน นี่มะแคนอ่อน
เอาไว้ของลีโออันนี้นะ
ของลี ของลีมาจากป่า
ของลีเห็นเด้อันนี้นะ
อ๋อหอมดี
เออ
เออ คิดว่าของดี
ของลีของลีเอาของเอาแม่แล้วเนี่ยอันนี้
เออหอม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 แล้วนึ่งจีบอกแม่มาซื้อก่อน
เอาจะเอา
<laughs> ได้ได้แล้วนึ่งจะบอกแม่มาซื้อ เลาะกัน
โอ้ยบ่มีเงินให้แล้วโอ้แม่ก็เป็นไทยเงินเขา
ขายตอขายตอง เกียมเครื่องห่อข้าวทุกคน มาเด้อผู้ใดอยากชมบรรยากาศในตลาดซำเหนือเนาะ ก็จะน้องตุ๊กสะอ้อนนานี่แหละนานี่เพิ่นนาวุ่นห่อข้าวกับห่อข้าวสลากนี่แหละ แบบเครื่องขายมันหลายหลาย มันถ้าไปอยู่ไสมาก็คือคิดฮอดช่วงนี้แหละ บ่แม่นคิดฮอดแต่ช่วงนี้เด้อทุกคน คือทุกช่วงอยู่บ้านนี่คือแบบว่าอุดมสมบูรณ์ขนาดหั้นนะ มาอยู่นำแม่แล้วอุดมสมบูรณ์ข้าวน้ำซ้ำปลาคือน้ำหนักขึ้นฟวดฟวด ทุกคนเอ้ย คนก็หลายหลายเด้อมาเลาะตลาด เดี๋ยวเราจะไปเลาะพาทุกคนเลาะแต่เฉพาะแถวนอกๆเลย แถวแคมป์นอก มีอันเดอร์ขาย มีอันเดอร์เป็นตาซื้อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราบ่ซื้อเด้อ คือแม่ว่าเป็นคนซื้อ คือแม่มาซื้อ มื้อนี้เพราะว่าน้องตุ๊กมาขายข้าวต้ม แม่แน่เนาะ มาขายข้าวต้ม ให้ข้าวต้มมาขาย เป็นรายได้อีกสองทางหนึ่งที่เข้าบ้านน้องตุ๊กนั่นเองเนาะ แล้วก็รายได้อีกสองทางหนึ่งก็คือน้องตุ๊กเฮ็ด YouTube นั่นเองเนาะทุกคน มื้อนี้แบบคนมาซื้อเครื่องเก็บ หลายหลายอ่ากบ กบหินกบหินช่วงนี้มีเขาห้างด้วยทุกคน เขาห้างเขาเมอ
มีบอลละสามสิบนี่บ่
แม่ลูกเดียว สี่สี่พัน
ห้าง
ซื้อเขาห้างเด้อเด้อ
จังไหนลูกเท่าไหร่
อันเดียวมันน่ะแม่นี่ไปมันซื้อมา
โลเท่าไหร่โลละแสน
แล้วสักวัน
โลละแสน
แต่ว่าแซ่บได้
แซ่บแซ่บแพงเลยเลยลูกอีลูก
มีต่อได้มีต่อได้
แพงเห็นเขาว่าโลละแสนเขาห้าง
โลเท่าเด้อครับตอนน่ะ
สี่แสน
โอ้โลสี่แสนในตัวตอนมานั่งมานั่งทำท่าเป็นแม่ค้าขายก่อน มาเด้อซื้อข้าวห้างเด้อ
ไปเด้อ
ซื้อตะกบเด้อเด้อโลเท่าเด้อโลเจ็ดสิบข้าวห้างเด้อข้าวห้างเด้อเมื่อเมื่อเด้อข้าวห้างเด้อข้าวห้างเด้อเมื่อเมื่อเด้อหอมหอมเด้ออ่ะจะบอกวิธีเหิมลองมึงเป็นหนึ่งเสื้อมะพร้าวเสียบเด้อ
ไปสนิทไปแก๊กแล้ว
เอ้ยอ่อนอีแม่มาขายข้าวต้มบุเป็นนางนะมันนางขาย
แม่ขายข้าวต้มละ
เออ
แต่เงินกำไรเขาห้างเขาจะไปซื้อข้าวต้ม
แต่เงินกำไรขอห้างกันจะไปซื้อกระต้ม
กำไรเขาห้างเขาไปซื้อข้าวต้มเองเนาะ ไอ้ซองของของเขาเขาภาค
นี่เดี๋ยวขายเราเห็นบ่เขามานั่งนี่ตั้งมันได้
เขาบอกว่าตื้มเขาเลยเขาว่า ผมไม่ท่านนำมัน
แน่แน่แน่เขาห้างหอมเขาห้างแสบแล้วสิแหละ
ก็เลยที่มันไปอ่างเขาปัดกันยางมามือมือ
อืมเอาไปหนึ่งกินเบิ่งเด้อแซ่บแล้วขึ้นมาหามื้อเด้อ
ยินบอกนางจุกเขาบอก เอาไปหนึ่งกินเบิ้งขันเสียบ
คันบ่แซ่บเราบ่มาก็ได้
อันบ่เสียบเราส่งกันคืน โอเค ทำหัน ข้างในไหนหมอเขาจังคืนไหน
ไปสั่งรถคัน
เขาห้างเด้อเขาห้างเด้อหอมหอมแซ่บแซ่บเด้อ
แล้วเขาเอ่ยแล้วบ่เอ่ยอันนี้เราเอ่ยไปเริ่มละ
โลละแสน
โลละแสนโลแสน
หอมหอมแซ่บแซ่บเด้อ ซิมมึงก็ได้เด้อ ตัวเจ้าก็แซ่บเด้อ ตัวต่อได้เด้อ ต่องามๆเด้อ เขาห้างเด้อเขาห้างเด้อ เขาห้างเด้อเขาห้างเด้อเขาห้างหอมหอมแซ่บๆเด้อ เอเลียน
กับนาง
เอเลียนเขาห้างกับนางต่อเด้อสุดยอดอาหารเด้อ สุดยอดอาหารแซ่บเด้อเขาห้างกับนางต่อเด้อ น่า โอ้น่า แน่น เอ็มก็มาสร้างมาเมื่อแล้ว เขาห้างเด้อ เขาห้างเด้อเขาห้างเด้อแซ่บๆหอมๆเด้อ
เอาสองซื้อเหรอทำเพศซื้อคือใจเอ่ยนี่ของเอ็มขาวฟางเลย ของจริงนี่ เพชรสี่ล้านสิบพัน
เขาห้างเด้อหอมๆแซ่บๆเด้อ เอาไปหนึ่งเสื้อมะพร้าวหน่อยหนึ่งแห้งแซ่บ
แมนอันนี้แมนคักแน่
จิ้มมึงแม่ยำมึงก็ได้
ยำมึงโอ้
ยำมึงกับนัวย
ำนัวนัวหนึ่งล้าน
ยำ
ประสันก็ประสันเม็ดแล้วเจอนี่น่ะ เออถ้าจะไปเชื่อเลย อ๋อมา
โอ้โหไหน
โลละแสน
สองพันห้า
จงหนึ่งสามสิบห้าแหมได้ขายละได้เนี่ย มานั่งนี่มันได้เนาะ เป็นหนึ่งสมัครขาวค่ะ มันเด้
มึงเอา จะเอาไอ้นี่เนี่ย กูไม่รู้
ทุกคนกับปูบักละ ปูตะปู
หาไม่เยอะ
นี่ทุกคนน้องตุ๊กขายสวยจะจิหมดละเด้อไปกันเด้อบัดนี้เด้อขายหมดละ ขายจิหมดละ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ มือเฮือนก่อน ขายดีๆเด้อ ทุกคนเฮาไปตลาดมามื้อนี้ป้า ตาสะอ้อนขนาดเครื่องของหลายหลายเป็นตองบ่เป็นอ่าเครื่องเกียมห่อข้าวนะหลายพิลึกพิโลมีตังตัวแม่หรือว่ารถด่วนเองเนาะทุกคน แล้วก็มีตัวแจหรือว่าแมงคามตัวโตเนาะทุกคนปลาทุกมีแต่อาหารแบบ ไขมันสูง <laughs> อาหารแบบแซ่บๆเขาห้างนางต่อเอ้ยเขาแซ่บของแซ่บ นี่เดี๋ยวนี้แม่พุทธกำลังห่อข้าวต้มเพิ่มเติมเนาะทุกคน คือบ่พอขายนั่นเองเนาะทุกคนนี่ ไม่พอขายค่ะ ทุกคนบ่พอส่งลูกค้าเอาไปขายซะได้ละล่ะก็บ่พอส่งลูกค้ามื้อนี้ก็เริ่มส่งได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยได้มาห่อเพิ่มเติมเนาะมื้ออื่นก็จะได้ห่ออันข้าวต้มพัดกับขนมแนบหรือว่าข้าวต้มอ่าขนมเทียนเนาะภาษาไทยจะเป็นขนมเทียน นี่แม่พุทธกำลังห่อเลย อันนี้คือไปยึดของเขามาเนาะบ่แม่นไปยึด <laughs> ไปขอซื้อเพิ่นบ่ห่อแล้วเขาไปซื้อทั้งซี้นกับซื้อทั้งตอง แล้วมื้ออื่นเราก็ไปซื้อมาใส่เพิ่นเนาะ เพราะว่าเราจะห่อเพิ่นแล้วแล้วเราก็ไปต้มมื้อนี้เลยเนาะทุกคน แล้วมื้ออื่นตอนแลงเราก็สิได้ไปส่งเนาะทุกคน นี่ นี่แน่ข้าวต้มถั่วเสื้อถั่วดิน ข้าวไก่น้อยเสื้อถั่วดินแล้วก็เสื้อ ซี้นหมูสามชั้น แล้วก็ห่อเด้อน้องตุ๊กก็คือหน้าที่เซ็ตตองจ้ะ เซ็ตตองเด้อเซ็ตตองใส่แม่พุดมื้อนี้คือได้ขายดีอยู่ได้เนาะแม่เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นยังมี แม่เฮาเฮ็ดทั้งหมดมีสองหวยหน่วยเนาะ
สองหัวหน่วย
สองหวยหน่วยอันหน่วยแบบนี้นะทุกคนสองหวยหน่วย สองหวยหน่วยไปส่งบ่พอต้องได้ห่ออีกเนาะทุกคน หมดละเดี๋ยวนี้นะต้องได้ห่อไปส่งเขามื้ออื่นตอนแลง ห่อเพิ่มแล้วมื้ออื่นยังสิห่อข้าวต้มพัดอีกมีคนสั่งบ่แม่
มี
มีอยู่เนาะทุกคน มีคนสั่งได้เล็กๆน้อยๆพอได้ส่งแล้วก็ที่เหลือเราก็ไปขายอยู่ในตลาด มื้ออื่นก็เป็นยังมื้อเกียมเยอะแหละทุกคนเพราะว่าเขาก็เกียมกันมาเป็นทิศพู้นนะทิศเป็นทิศ อย่างซี้นไว้ซื้อมักไม้ไว้ซื้อมักแตงซื้ออันเด้อไว้เนาะทุกคนเครื่องหลายอย่างเดะบุญห่อข้าวสากเนาะหรือว่าบุญห่อข้าวสลากนั่นเองเนาะทุกคนเบิ่งมื้อมื้ออันบุญมาเราสิมาเสี่ยงโชคกันเดี๋ยวสิไปนั่งเผาเอาอัน เขาห่อสลากอยู่วัดแล้วก็มาเสี่ยงโชคกันว่าปีนี้เพื่อสิได้โชคดี <laughs> หรือว่าจะได้เผือกได้มันเหมือนคือปีกายนี่เนาะทุกคนเนาะ ต้องมาลองอ่ะ แม่นะทุกปีได้เงินนะทุกคน ได้เงินได้ทั้งเงินได้ทั้งข้าวแม่นะ อืม บุญวาสนาเฮาบ่เท่ากันแบบนี้แหละ <laughs> ผู้ละได้เฟือกในมันอย่างเดียว ผู้ละได้ ผู้ละได้อันข้าวทั้งข้าวทั้งเงินเนาะทุกคนเนาะเออได้ของกินของอยู่ของยาก เดี๋ยวน้องตุ๊กก็ขอโตเฮ็ด ข้าวต้มต่ออีกก่อนเนาะทุกคนเนาะมื้ออื่นก็สิแม่พุดก็สิไปขายแต่เช้าน้องตุ๊กก็สิห่อข้าวต้มผัดท่า ข้าวต้มผัดคือข้าวต้มใส่กล้วยเด้อทุกคนข้าวต้มสิเป็นรสชาติหวานบ่แม่นข้าวต้มที่ใส่ใส่ข้าวแบบนี้เด้อทุกคนใส่ข้าวหรือใส่ซี้นหมูหั้นนะ นี่ ห่อเข้าไปค่ะ ทำไมเธอทำเยอะจังเลยเจอมันนะ
เซาอินอัน
สอินซอยไปแล้ว
ซอยไปเหลือแต่ตัวหน่อยพุ่น ต้องได้เสื้อ
จะซื้อสองตอนเน้นๆเนาะ เน้นๆตอน <laughs> เน้นๆตอนจึงแซ่บเลยทุกคน เน้นตอนค่ะ น่าเสียดายเนาะทุกคนอันยูทูบเบอร์ลาวไตมาแล้วก็ อันเพิ่นเพิ่นว่าน่าจะแบบขี่รถเที่ยวมาดุนแล้วหั้นนะทุกคนเพิ่นอาจจะคิดฮอดบ้าน เพิ่นก็เลยกลับน่าจะมีเวียกจำเป็นแหละเสียดายน่าจะเห็นแม่พุดเฮ็ดข้าวต้มเยอะก่อนเนาะทุกคนเนาะไปกินปลาเต็นไปเด้อ มื้อนี้น้องตุ๊กไปนั่งขายอันข้าวห้างซอยเขาเจ้าจนว่าหมดเลยทุกคน ยังเหลือกระจกเดียวแล้วน้องตุ๊กก็หนี <laughs> อยู่ในตลาดม่วนอยู่ได้บักคัก ข้าวห้างนี่เริ่มมีแล้วได้ทุกคนข้าวห้างข้าวมือ หอม ใส่นึ่งใส่มะพร้าว
เมื่อแสบเขาค่ายเขาแกะเด้
เขามีข้าวแกะเลย
เขาเรา เออเขาเราสู้มาค่ายเขาแกะ
ข้าวแกะคือข้าวที่มันห่วง มันเป็นห่วงล่ะแต่ว่าแกะออกมามันจะมีแบบน้ำนมหั้นนะทุกคนยังเป็นน้ำนมอยู่ยัง ยังบ่แก่ปานใดหั้นนะข้าวที่ยังบ่แก่หั้นนะ เอามาแกะตัวตอนสมัยเรียนนี่โอ้ย แกะเป็นแกะเลยแหละเล็บจนขาวพู้นละ <laughs>
เล็บคาดเลยนะ
เล็บขาวพู้นแหล้ว นี่นี่นี่ แม่พุดนี่ห่อข้าวต้มงามงามเด้ น้องตุ๊กนี่ ห่อบ่ค่อยเป็นปานใด แต่ถ้าเฮ็ดปกติคือแม่พุดนี่น่าจะ น่าจะงามคือแม่พุดอยู่บ่ อันนี้ก็พรสวรรค์เด้อทุกคนพรสวรรค์ของเพิ่นของมัน ของผู้ใดของของมันซั่นล่ะอันเรื่องการห่อข้าวต้มพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงอีก มันเฮ็ดดุเฮ็ดก็งามเนาะทุกคนเนาะ บางคนก็มันเฮ็ดดุเฮ็ดมันก็งามไปคนละแบบ นี่เน้นๆเข้าไปค่ะ แต่ว่านี่ซีนนี่มัน อันนั้นหน่อยนึงมีมันหน่อยนึง <laughs> เพราะว่า
เพราะว่า ไปเอานำเข้ามา
เพราะว่าเราไปขอซื้อนำเขามา เพราะว่าเราไปส่งอันข้าวต้มให้ข้าวต้มแล้วแบบไหลแล้วมันบ่พอเนาะทุกคนเนาะก็เลยได้ไป เพิ่นบ่ห่อแล้วก็เอาของเพิ่นมาเลย มาห่อมาปรุงห่อเนาะตองก็เอาของเพิ่น <laughs> มื้ออื่นจึงไปซื้อมาใส่แทนแม่ว่าได้ประมาณห้าสิบ
จังว่าบางเทื่อเพิ่นสิได้อยู่
ได้อยู่อะเนาะเอเอปานนี้เนาะนี่ค่ะว่าเต็มสามเลย ทุกคน นี่ข้าวต้มของแม่พุทธนี่คือหน่วยละสิบพันกีบสิบพันกีบก็ตกเป็นเงินเงินเงินบาทจากบาทเนาะเดี๋ยวต้องตุกคูณก่อนสิบพันกีบสิบพันกีบอ๋อสิบห้าบาททุกคนถึกอยู่สิบห้าบาทจุดสามสตางค์ถูกมากเลย กินอิ่มด้วยนะเนี่ย กินสองวันหมด <laughs> หน่วยใหญ่อยู่เด้อเวลาเขาไปต้มมามันตึงขึ้นมาเนาะทุกคน เพราะว่าทางในมันเป็นขาวเดี๋ยวแล้วก็มีเนื้อหมู ถ้าแบบอันอยู่ทางไทยเพิ่นจะเอิ้นบะจ่างที่บอกเนาะน่าจะแม่นประมาณนั้นคล้ายๆบะจ่าง บะจ่างบะจ่าง รสชาติมันก็จะเป็นคือ เอ่อจะบอกว่าทุกคนบ่สร้างอธิบาย คือข้าวต้มเนี่ยข้าวต้มมัดหั้นนะแต่ข้าวต้มมัดทางนี้ก็จะมีใส่หวานใส่เค็มเด้อทุกคน ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาราซำเหนือได้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาได้เด้อบ๊ายบาย
บาย